เทวีนะคะ วันนี้พี่พรจะมาแนะนำทิพย์เทวีนะคะ แก้เคล็ดขัดยอก นิ้วล็อกสะบักจม ไหล่ติด งูสวัด เป็นเกาต์รูมาตอยด์ ทิพย์เทวีนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสาธิตการใช้ปวดต้นคอให้ดูนะคะ ใช้สองอย่างนี้นะคะ รวมกันค่ะ เราใช้เขาจะบรรเทาการเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ น้ำมันอโรมาออยล์นะคะ ตัวนี้อโรมาออยล์อย่างนี้เราผสมกับที่ฝ่ามือนะคะ นี่ค่ะ หยดหนึ่งนะคะ เราผสมกันหยดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาถูๆนะคะ เนี่ยถูๆถูๆเนี่ยค่ะ เราปวดต้นคอใช่ไหมปวดปวดคอต้นคอปวดไหล่ใช่ไหมคะนี่ค่ะ ก็ทาไปค่ะมีเหลืออยู่นะคะนี่ก็ทา อย่างนี้เลยค่ะ บางคนเขาใช้กับหน้าพวกสิวพวกฝ้าเนาะจุดด่างดำที่เป็นฝ้านะ ก็จะดูดีนะคะเขาจะขับออกมานะคะ ขับมาค่ะมาทางนี้ค่ะ ถ้าคุณเขานวดหน้าเป็นนะคะก็ก็จะนวดแบบนี้นะคะนี่ค่ะสักสิบครั้งหนึ่งค่ะ นวดแบบนี้สักสิบครั้งนะ แล้วก็นวดกกหูนี่ด้วยนะคะเนี่ยกกหูนี่ค่ะ ต่อมน้ำเหลืองเราจะกกหูนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็นวดนวดนวดตรงนี้ไปแล้วก็นวดใบหูด้วยค่ะ ใบหูเขาก็มีหลอดน้ำแดงนะคะนี่ค่ะ ไม่ตึงหน้าตึงอะไรไม่ตึงนะคะทำให้ไม่ตึงค่ะ เราปวดหัวทากระหมับเนาะอืม นี่ค่ะ ต้นคอแล้วก็ งี้เลยค่ะ ใช้งี้นะ รูปขึ้นค่ะรูปขึ้นนะคะรูปขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ ไหล ไหลติดเขาจะซึมเร็วนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะสักพักหนึ่งเขาก็จะซึมแห้งเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะคล้ายปวดต้นคอนะคะนี่ นี่ค่ะ องค์คอก็ อันนี้หน้าจริงเลยนะคะเนี่ยหน้าจริงเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ชุดหนึ่งเราจะมีสามตัวนี้นะคะหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดจะมีสามนี่ค่ะ อันนี้เป็นหอมระเหยนะคะ ตัวนี้เป็น เป็นสมุนไพรหอมระเหย ชื่นใจนะคะ ทิพย์เทวีค่ะ นี่เลยค่ะ แพ็กเกจจิ้งสวยๆนะคะกดได้ที่ตะกร้าเลยนะคะ